สวัสดีค่ะ
ในวันศุกร์ที่ 27 และวันเสาร์ที่ 28 มกราคม ปีพ.ศ. 2555 นี้ จะเป็นวันที่จัดงานประเพณีรับน้องข้ามฟากให้แก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 2 ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ซึ่งนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 2 รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 121 แล้วครับ
ทราบหรือไม่คะว่างานประเพณีรับน้องข้ามฟากนี้ จัดสืบทอดมายาวนานจากรุ่นสู่รุ่นกว่า 70 ปีเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งในช่วงคืนวันศุกร์ก่อนงานพิธีรับน้องข้ามฟากนั้น จะมีการจัดอบรมให้แก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 2 ด้วยครับ การอบรมของชาวแพทย์ศิริราช คือการถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง การอบรมรับน้องข้ามฟากนี้ จึงเป็นโอกาสที่ดีที่นักศึกษาแพทย์ศิริราชน้องใหม่ จะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงของรุ่นพี่ เป็นการถ่ายทอดภูมิความรู้จากผู้รู้ไปสู่ผู้รับ แล้วแลกเปลี่ยนกันให้ผู้รับกลายเป็นผู้รู้ และสามารถถ่ายทอดความรู้แก่ผู้รับคนอื่นๆต่อไปได้ครับ
เช้าของวันรุ่งขึ้น ก็ถึงพิธีสำคัญที่นักศึกษาแพทย์ศิริราชจดจำไม่มีวันลืม นั่นก็คืองานประเพณีรับน้องข้ามฟากนั่นเองค่ะ
เอ๊ะ แล้วทำไมถึงเรียกว่างานประเพณีรับน้องข้ามฟากล่ะครับ
ก็เพราะงานนี้นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 2 ทุกคน จะอาศัยเรือข้ามฟากพร้อมรุ่นพี่มาขึ้นที่ท่าน้ำศิริราช โดยมีคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ยืนต้อนรับนักศึกษาทุกคนขึ้นสู่ท่า เพื่อแสดงความหมายว่านักศึกษาแพทย์ได้กลายเป็นนักศึกษาแพทย์ศิริราชโดยสมบูรณ์ และยังถือเป็นการต้อนรับสมาชิกของครอบครัวเข้าสู่บ้านหลังใหญ่นั่นเองค่ะ
ศิริราชเป็นสถาบันแห่งแรกที่จัดประเพณีรับน้องขึ้นในประเทศไทย ตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นคณะแพทยศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
และอาจจะเป็นที่แห่งเดียวที่ยังรักษาขนบเดิมเอาไว้อย่างครบถ้วน ความรัก ความปรารถนาดี ไมตรีจิต และการให้อภัย ยังคงความหมายแท้จริงของการรับน้อง ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
หลังจากที่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 2 ข้ามฟากมาแล้ว จะต้องมาถวายบังคมและปฏิญาณตนต่อสมเด็จพระบรมราชชนก นับจากวันนี้เอง เมื่อเสร็จสิ้นพิธีรับน้องข้ามฟากและปฏิญาณตนต่อสมเด็จพระราชบิดา นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 2 จะถูกรับเข้าสู่บ้านหลังใหญ่ ของศิริราชอย่างสมบูรณ์แล้วครับ
แต่งานประเพณีรับน้องข้ามฟากไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในช่วงบ่ายยังมีกิจกรรมสนุกๆที่พี่ๆทุกชั้นปีร่วมกันจัดขึ้น ให้น้องๆนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 2 ได้ร่วมสนุกกัน ตกกลางคืน นักศึกษาแพทย์ อาจารย์ ศิษย์เก่าคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล จะมาร่วมรับประทานอาหารกัน ร้องเพลงกัน ที่สำคัญงานนี้ปลอดสุรานะคะ การเรียนแพทย์เป็นการเรียนที่หนัก แล้วก็ยากลำบาก จึงจำเป็นต้องมีการช่วยเหลือกันระหว่างเพื่อน รุ่นพี่ และอาจารย์
ดังนั้นประเพณีรับน้องข้ามฟากจึงเปรียบเสมือนการเปิดประตู เปิดใจในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และยังเป็นกำลังใจที่ดีให้กับนักศึกษาแพทย์ที่จะต้องเรียนอย่างเข้มข้นและหนักมากขึ้นในอีก 5 ปีข้างหน้าครับ
อย่าลืมมางานรับน้องข้ามฟากกันนะคะ วันศุกร์ที่ 27 และวันเสาร์ที่ 28 มกราคม 2555 นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ